สวัสดีครับคู่นี้เป็นไฮไลท์ย้อนหลังครับไทยลีก 2019 คู่ระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับเจอกับทีมสมุทรปราการซิตี้แล้วความมันจะเป็นอย่างไรก็โปรดติดตามครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมแล้วครับทางเชียงรายบุกจากซ้ายไปขวา เลี้ยงไม่ผ่านอียองแล้วครับโอป้าแย่งบอลได้มาแดนหน้าแล้วตอนนี้บิลโรซีมาสปีกับคิมแทยอนโอ้โห โดนบังครับเราวิ่งไม่ทันบอลเข้ามือผู้รักษาประตูสูตรปราการครับแล้วเล่นเร็ว สั้นสาวุธเปิดให้อิฟซันเมโลครับพักอก ส่งต่อชยวัฒน์โอ้โหลูกนี้ไม่รับหน้าแหม ไปเห็นอะไรมาเห็นว่าชยวัฒน์เล่นบอลครับก็เลยล้ำแล้วมันก็ล้ำไปตั้งนานแล้วครับแหม ล้ำแบบ2ตัว2คนเลย ธีรพลสปีดครับส่งมาให้อิฟซันเมโลครับเกี่ยวมาตอกส้นคือชยวัฒน์ตอกส้นอีกทีพีระดลยิงโอ้ยติดบล็อกด้านหลังเชียงรายแม่ยังสะบัดออกมาได้ครับเชียงรายโอ้ยศิวกรมองให้เพื่อนโดนแย่งไปสุปการมาอีกแล้วครับชยวัฒน์มาพีระดลต่อขวาครับโอ้โหรวดเร็วมาทางขวาครับจากพันไพสุวรรณครับสปีดเลี้ยงมาข้างในเขตโทษส่งมาชยวัฒน์ตอกส้นให้พิชาตะโอ้ย ไม่ถึงแล้วเชียงรายได้บอลต่อสุปการเซตด้านหลังให้ผู้รักษาประตูครับปฏิวัติเปิดเกม มาถึงเชยวัฒน์ต่อพีรพงศ์มาให้ได้อิซาเบโลเข้าสปีดหนีบิสเนอร์แล้วได้สองครับโอ้ยบรรจงแปรครับเข้าไปเลย สมุทรปราการซิตี้ขึ้นนำไปแล้วครับ1-0จากอิฟซันเมโลครับ ลูกนี้วิ่งกระชากหนีบิสเนอร์เอลิเก้ไปได้แล้วก็จบสกอร์อย่างสวยงาม ตัวชัยทีครับจาก บอลจากผู้รักษาประตูครับปฏิวัติคำใหม่ครับเปิดมาให้ชัยวัฒน์มงมาได้ต่อให้พีรพงษ์เยาะเย้ยแล้วมาจบที่ อิซาเบโลครับสปีดหนีบิสเตอร์เอลิเก้ครับเซนเตอร์ของเชียงรายดูกันอีกทีครับ ส่งจากพีรพลครับมาให้อิซาเบโลครับสปีดหนีโดนดึงก็ไม่หยุดครับแล้วมาจบที่ประตูบอลได้โอกาสแล้วมันบุกต่อเนื่องพีรพล เปิดขวาให้พีระดลครับพักอกโอ้โหหนีมาได้อิซันต่อโอ้โหตัวเสียบครับ เป็นบิสเตอร์ครับไปเสียทางอิซันเมโล จังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ให้ใบเหลืองครับแค่เตือนเฉยๆ เตือนภาษาไทยใช่ไหมภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ ตัวใช้ดีครับจากอิซันเมโลครับ ลูกนี้ได้บอลโอ้โหกะส่งครับแต่สกัดก่อนครับทางบิสเนอร์ลูกนี้โดนขาฟาว แล้วทางสมุทรปราการซิตี้ได้ฟรีคิกครับโดยพิรดลฉ่ำรัศมีเล่นยังไงครับยิงเองครับโอ้โหติดกำแพงมาซ้ายพิชาอุตราครับแตะหนีธนศักดิ์โอ้ยโดนเสียบโอ้โหโดนบอลแต่มันฟาว ทางท่าศักดิ์ศรีสายเซ็งเลยครับ ลูกนี้อ้าวไม่มีภาพช้าด้วยแล้วมาฟรีคิกต่อครับทางสมุทรปราการซิตี้ครับทางซ้ายบ้าง เปียโดนเปิดมาเป็นชัยวัฒน์โอ้โห วันเล่ห้าหลาครับโอ้โหชนคานกันได้ออกมา ถ้ามันโดนเหลี่ยมล่างก็จบไปแล้ว 2-0 แล้วเรามาต่อธีรพลยิงครับโอ้โห ดอก2ไม่เข้า โอ้โหเอาภาพช้าจังหวะแรกไม่มีมีภาพช้าจังหวะ2ครับดูอีกทีครับ เปิดมาให้ เบอร์19ครับของสมุทรปราการเป็นธีรพลเยาะเย้ยครับแหมลูกนี้รีบยิงไปหน่อยเลี้ยงหนีมาได้ต่อชัยวัฒน์มาที่ธีรพลครับโอ้โหฉีกมาโล่งๆครับได้เปิดโอ้โหล็อกหนีพิธิวัฒน์โอ้ย จังหวะสุดท้ายสไลด์โดนขาฟาวครับ ดูแล้วน่าจะไม่รอดครับเป็นพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลครับโดนใบเหลือง จังหวะไปเสียผู้เล่นของสมุทรปราการซิตี้ครับ มาคุยกับผู้ตัดสิน ดูอีกทีครับ เป็นพิธิวัฒน์ครับไปเสียทางธีรพลเยอะๆครับลูกนี้ชัดเจนครับไม่โดนบอล แล้วก็มาฟรีคิกกันต่อครับทางซ้ายครับทางสมุทรปราการซิตี้ครับโดยพีรดล เปิดมาครับโอ้ยไม่ถึงเพื่อนแล้วตอนนี้บาบิโชตาซัดสวย แน่เป็น ทาง อียองแล้วครับมงสกัดออกมาเข้าทางพิเชอุตาครับหวดสวนเข้าไปครับโอ้โหกะเล่นเสาไกลแต่มันข้ามเข่าออกไป มาแดนกลางต่อเอาบิสเนอร์สกัดได้ครับมาเคาะกันเรื่อยๆเชียงราย บิวโอ้โหวิ่งหลอกคิมแทยอนครับสปีดตีเอามาได้ในเขตโทษแล้วครับแต่โอกาสยิงโอ้โห ติดเซฟปฏิวัติแบบไม่มีใครซ้ำโอ้โห มาเกือบตีเสมอได้ครับทางสิงห์เชียงรายตอนนี้โดนสวนครับทางสมุทรปราการเข้ามาทางซ้ายให้พิชาอุตาครับสปีดแข่งกับธนศักดิ์ศรีใสโอ้โหธนศักดิ์เตะที่ไปก่อนมาสมุทรปราการมากันต่อครับ พิชามาธีรพลโอ้โหพุ่มกินแดนมาอย่างสวยครับเปิดมาให้อิซาเบโลโอ้โห ยืนโล่งๆยิงเข้าไปเลยครับ แล้วสมุทรปราการก็มาจนได้ครับลูกที่2ของพวกเขาครับ 2-0 และเป็น2ลูกของอิซาเมโลครับ ตัวเข้าฮอต เนี่ยทางธนศักดิ์ต้องมาคุยกับบิสเนอร์เลยครับ ปล่อย ให้หลุดมาได้ยังไงครับแม่ลูกนี้ ดูอีกทีครับเป็นจังหวะที่ฉลาดมากครับของพิเชลตาครับทุ่มมาให้ที่บนเยาะเย้ยครับ แล้วก็ส่งแต่ตัดเข้ามาครับตามสูตรครับมาให้อิซานเมโลครับ วิ่งฉีกหนีตัวประกบแล้วก็ยิงจอจอครับผ่านอภิรักษ์วรวงศ์เข้าไป โดนสวนครับโอ้โหจากพัน เกมยังไม่เข้าที่เข้าทางครับทางสิงห์เชียงรายตอนนี้มาอิซาเบโลแล้วทางสมุทรปราการไม่ยิงกับคืนจากพันมาต่อเพียโดนโอ้โหมาโอ้จะขอให้พิชาครับไม่ถึงโดนเคลียร์ออกมาแล้วตอนนี้ เข้าสู่นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกแล้วครับแล้วทด1 นาทีว่า จะได้จบไหมครับทางสิงห์เชียงรายครับบิว แล้วคงมาต่อวิลเลเอลิเก้ครับโอ้จะกระชากนี้ไม่ไปทางซ้ายครับให้บิวเรียกโอ้ยยิงติดบล็อกสราวุธเอ้ามาต่อศิวกรตัดมาโอ้โหไม่ถึงบิวครับ แล้วบอลเตะสกัดออกมาแล้วก็เข้าทางสมุทรปราการแล้วก็จบเกมครึ่งแรกไปเลยครับกลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับโอ้โหเซอร์ไพรส์ครับทีมเจ้าถิ่นโดนนำ 2-0เอาละครับสิงห์เชียงรายก็เริ่มตั้งเกมได้ว่าโอ้โหตอนนี้มาศิวกรครับโอ้โหหลุดมาแล้วครับลูกนี้ล็อกมายิงครับโอ้โหติดเซฟ ซ้ำไม่ทันครับเท่าวิลเลเอลิเก้ บอลยังมาได้อยู่เข้าสู่ปากกาจากพาอีกทีครับสปีดหนีอียอกแล่ เลี้ยงเข้าในเขตโทษไม่มีใครเข้าสวุธเอ้ามาคืนพีระดลมาอิซาเมโลมาชัยวัฒน์เอ้าไม่ยิงเลี้ยงมาโอ้โหวนๆโอ้โหโดนประกบโอ้ย โดนล้อครับโอ้ย โดนแย่งไปเอาบอลยังได้อยู่เข้าสู่ปากกามาอิซาเมโลครับอีกทีโอ้โหยิง จังหวะไม่ดีครับบอล กะยิงแล้วมันแบบไม่เข้าเท้าเท่าไหร่เข้ามือผู้รักษาประตูเชียงรายแทนครับ แต่บอลละออกข้างไปแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวคนแรกครับทางสิงห์เชียงรายถอดชินภัทรลีออกพักครับและส่งเดชา สะอาดโฉมลงมาครับไม่แห่บอลก็ยังเข้าทางสุปการอย่างต่อเนื่องครับมาอิซาเบโลทางขวาครับเจอตัวประกบต่อส่งให้พีระดลฉ่ำรัศมีต่อมาที่ชัยวัฒน์ลงๆโอ้โห ยิงติดแซฟครับ ลูกนี้ต่อบอลอย่างต่อเนื่องได้ดีมากครับทางสุปราการซิตี้ครับมาเป็นเพียดอนครับมาให้เชวศรีนาวงศ์ครับ แต่หนี กองหลังสิงห์เชียงรายและยิงครับแต่ต้องไม่ผ่านทางอภิรักษ์วรวงศ์ แต่ก็ได้เตะมุมต่อครับทางสุปราการครับเป็นพีระดอนชาวรัศมีครับ มีเพื่อนมาช่วยเล่นครับ2คน แต่สันครับให้นพพลคำเปิดมาครับให้ชัยวัฒน์โอ้โหไม่ถึงครับโดนเคลียร์ออกมา บอลมาที่ด้านข้างครับนพพลไม่เล่นต่อแล้วลูกออกข้างได้ทุ่มครับทางสมุทรปราการซิตี้ครับ เลี้ยงแต่จะแปะอ้าวโหบอลมันก็เข้าทางครับพีระดลมาอีกรอบนึงครับส่งคืนจากพัน ได้จังหวะไม่เปิดครับเอ้าได้พึ่งเปิดครับแหมฉลับ แต่ฉลับดีครับเข้าทางผู้รักษาประตูของสิงห์เชียงราย สมุทรปราการพิชาโอ้ยไปต่อโดนเสียครับไม่ฟาวครับต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรมาต่อสิงห์เชียงรายครับพิธิวัฒน์โอ้โหเรียกหนีนพพลออกมากันต่อได้ครับพีรพงศ์พิชิตโตลิรัตน์ครับ เรียกมาส่งบิลเลียมมาขวาครับเดชาสาโฉมครับ เรียกเจอซาวิโฟวิชเลี้ยงวนก่อนเปิดให้บิวโอ้โหไม่ถึงทางซ้ายครับอียองแหละ มาต่อบิวโรซีมาครับส่งยาวให้สปีดครับ บิวเจอคิมแทยอดเรียกหนีอุ้ยไม่ฟาวครับอ้าวโหนึกว่าไม่ฟาวแล้ว เกี่ยวโดนขาก่อนเล่นเร็วครับทางสิงห์เชียงรายมาวิลเลียมโอ้โห เป็นพิธิวัฒน์ครับเปิดเป็นเอียงแลเปิดมาให้วิลเลียมกระโดดโขกไม่โดนครับเกมเข้าสู่นาที83แล้วครับตอนนี้ต้องการประตูอย่างยิ่งมา เดชาครับต่อวิลเลียมอ้าวโหโดนบล็อกแล้วมาอีกทีครับวิลเลียมต่อได้ครับมาให้พีรพงศ์ครับเลี้ยงกระชากหนีเขายองลีกติดเซฟครับเอามาอีกทีโอ้โหเป็นใครครับ โอ้ยิงเข้าไปแล้วครับทางศิวกรเตียตะกูลครับโอ้โห โดนยิงติดเซฟแล้วก็ยิงซ้ำครับก็ยังติดเซฟแต่มันเข้าประตูครับ ดูกันอีกรอบนึงครับ มาจากวิลเลียมครับมาให้พิรพงศ์พิชิตโจติรัตน์ครับกระชากหนี แล้วก็ยิงติดเซฟทางปฏิวัติครับแล้วก็ปัดมาเข้าทางศิวกรเตียตระกูลครับ ดูกันอีกรอบหนึ่ง พีรพงศ์ครับแตะมาแล้วยิงเลยครับติดเซฟแล้วก็โดนซ้ำครับแล้วก็ปัดไม่ออกครับโอ้โหอิซาเมโลต่อพีรพงศ์ครับตอนนี้สมุทรปราการต้องการลูกตีขึ้นนำกันต่อครับ ยิงหนีตอนนี้ไม่รู้แล้วครับเชียงรายมาแล้วเดชาครับ เลี้ยงโยกมาส่งให้บิวโรซีมาแต่เอาแล้วได้ยิงครับโอ้โห เข้าไปแล้วครับโอ้โหเสาไกลมาจนได้ครับทางสิงห์เชียงรายครับ กลับเข้าสู่เกมครับ 2-2 ครับจากริวบิวโรซิมา โอ้โห มันก็เป็นไปได้ครับแม่ดูอีกทีครับจากการส่งเข้าทางสิงห์เชียงรายครับ เป็นทางเดชาซาโชมครับส่งเรียกกระชากนี้ส่งมาให้บิวตรงกลางครับ แม่และแผงหลังของทางสมุทรปราการไปสไลด์ก่อนครับ มาเลยเสียจังหวะปล่อยให้บิวได้ซัดเน่งๆครับดูอีกทีครับเดชาครับส่งมาให้บิวโรซีมา แล้วก็มี กองหลังของทางสมุทรปราการครับเป็นทางทีมแทยอนครับไปเสี่ยวก่อน รูปเกมมาเป็นของสิงห์เชียงรายครับ แล้วมาต่อทางขวาโอสิงห์เชียงรายได้บุกครับนาทีสุดท้ายหมดไปแล้วครับโอ้โห อาจจะเป็นการบุกเข้าสุดท้ายของเชียงรายวิลเลียม ส่งคืนมาศิวกรครับมาต่ออดิศักดิ์มาให้อัธวิทย์มาที่บิวโรซิมาโอ้หาช่องยิงไม่ได้ครับคืนอัธวิทย์ส่งเข้ากลางให้โอ้ให้วิลเลียมไม่ยอมยิงเองโอ้โดนเคี่ยวออกมาจะเปิดเสาโอ้โหติดนพลเตะทิ้งโอ้ยเราก็มาตรงกลางแล้วก็จบเกมไปแล้วครับผู้ตัดสินเป่า และคลิปไฮไลท์ย้อนหลังจบแล้วฝากติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ